สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษาก็ให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับการเป่าฟองสบู่นะคะครูมีกระดาษให้เด็กๆตัดนะคะ เมื่อเด็กๆตัดแล้วเด็กมาตั้งเรียงเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า อันไหนน่าจะเป็นอันแรกนะ อันไหนคะเด็กๆน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการเป่าฟองสบู่ใช่ไหมคะแล้วต่อไปอะไรอีกคะ อะไรอีกลูก ใช่เด็กๆเป่าฟองสบู่ใช่ไหมคะ อันนี้ ต่อไปค่ะ เริ่มมีนิดนึงแล้วเอาต่อไปเยอะขึ้นมาเลย ต่อไปมันลอยไปบนไหนคะเป่าเสร็จแล้วอ๋อมันลอยมันเยอะเลยลอยไปบนท้องฟ้านะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ มีเพื่อนๆมาเป่ากันเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็เป็นยังไงคะ มั่นใจแล้วว่าถูกเด็กๆก็ทากาวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียงเลยค่ะอุปกรณ์ในการเป่าฟองสบู่ เริ่มเป่าฟองสบู่ ฟองสบู่ออกมาเยอะเลย ต่อไปมันลอยอยู่บนไหนคะ ลอยอยู่บนท้องฟ้า แล้วเป็นยังไงคะ เพื่อนเพื่อนมาเป่ากันเยอะแยะเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ผู้ปกครองประเมินเด็กๆประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ